สวัสดีค่ะ วันนี้เรารวบรวมเมนูความแซ่บความอร่อยไว้ที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างหลากหลายเมนูเลยนะคะแซ่บๆสุดๆกันไปเลยนี่ส่วนกุ้งขาวนี่เป็นของเราเองดักขึ้นมาจากบ่อแล้วเราก็พร้อมต้มได้เลยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บและนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำง่ายๆอร่อยด้วยนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นปลาทูทอดพร้อมข้าวสวยร้อนๆโรยมะนาวเล็กน้อยทานคู่กับน้ำพริกกะปิพร้อมผักสดๆกรอบๆอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นคนชอบทานเปรี้ยวเลยโรยมะนาวบีบใส่โรยไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนแซ่บๆและไปดูอีกหนึ่งเมนูเลยที่จัดสรรความอร่อยมาให้ทุกคนแล้วจะเป็นไข่พะโล้นะคะ ทุกคนแล้วก็เติมเลือดลงไปแบบนี้เลยชอบทานเลือดก็เติมไปเยอะๆเลยค่ะ เครื่องแน่นมากจุกๆ และนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำไปหาซื้อหรือทำทานกินเองกันได้เลย จะเป็นกะปิคั่วใส่หมูสับลงไปอร่อยมากๆ ทานคู่กับผักสดๆบอกเลยว่าฟินสุดๆ ส่วนนี้ก็คืออีกหนึ่งเมนูอาหารนะที่อยากจะแนะนำหาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเลือดเป็ดคอเป็ดอะไรก็คือโรยน้ำจิ้มลงไปเลยแซ่บใครชอบทานขนมจีนมาทางนี้เลยนี่จะเป็นแกงไก่บ้านน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกเลยเข้มข้นอย่าบอกใครเลยนะทุกคนหรือว่าจะเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ แต่ส่วนตัวเราชอบทานคู่กับขนมจีนจัดไปเลยสักครึ่งกิโลจับเดียวไม่พอหรอกน้อยเกินไปนี่ค่ะทุกคนเข้มข้นมากเลยค่ะทานคู่กับผักสดๆกรอบๆเดี๋ยวเราไปซอยแตงกวาใส่กันบอกเลยว่าฟินสุดๆกันไปเลยสำหรับวันนี้ก็มาเพิ่มเติมความแซ่บเป็นสีสันให้ทุกคน ถ้าเย็นนี้นึกเมนูอะไรไม่ออกก็ลองทำตามดูได้เลย เมนูทำทานง่ายๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็อร่อยด้วย หรือจะหาซื้อตามตลาดก็ได้เลย ไม่ติด